Story ในเพจนะคะ เราสามารถกำหนดเวลาได้นะคะ ทุกคนอย่าลืมไปทำ story กันนะคะ วิธีการตั้งเวลา story โพสนะคะ เราจะทำอย่างไรได้นะคะ เดี๋ยววันนี้มีวิธีการมาฝากแต่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เข้ามาที่แอปพลิเคชัน Business Suite ตัวนี้นะคะ กดเปิดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วเราจะอยู่ที่หน้าหลักของเพจนะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายบวกตรงกลางเลยนะคะ กดเครื่องหมายบวกไปและเลือกคำว่า Story ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ และเราก็เลือกอัปโหลดวิดีโอของเราหรือรูปภาพของเราได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะอัปโหลดนะคะ ให้เลือกมุมขวาตรงนี้นะคะ มุมขวาด้านบนค่ะ ให้กดขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะคะ เพื่อที่เราจะได้อัปโหลดรูปภาพได้หลายรูปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เลือกรูปภาพไปเลยนะคะ ว่าเราต้องการโพสต์รูปไหนบ้างนะคะใน story นะคะ ใน1 story post นะคะ เราสามารถใส่ได้ทั้งหมด 10 รูปนะคะ นี่คือขึ้น 10 รูปแล้ว เสร็จแล้วกดถัดไปเลยค่ะ เมื่อกดถัดไปแล้วนะคะ เราก็มาทำการปรับค่ะ เราต้องการปรับขนาดนะคะ เพราะบางทีรูปอาจจะขนาดใหญ่เกินไปนะคะ เราก็ใช้นิ้วเลือกกดเลยค่ะว่ารูปไหนบ้างที่เราต้องการปรับนะคะ เราก็กดดูไปเลยนะคะ อย่างอันนี้ใหญ่ไปเราก็ใช้ 2 นิ้วนะคะ zoom in zoom out ได้เลยค่ะ และเลื่อนนะคะ ถัดไปก็ดูได้เลยนะคะ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ และเราก็มาเลือกตรงนี้เลยค่ะ ว่าจะเผยแพร่เลยหรือว่ากำหนดเวลานะคะ เลือกกำหนดเวลาค่ะ เพื่อที่เราจะตั้งนะคะว่าเราต้องการโพสต์ story ของเรานะคะ ในวันไหนนะคะ เวลาช่วงตอนไหนนะคะ เขาก็จะโพสต์ไปให้เราเลย 24 ชั่วโมงนะคะทำให้คนเห็นอยู่ แต่ว่าเราก็ต้องตั้งเวลาเริ่มต้นก่อนนะคะ อย่างเช่นอ้อมจะเลือกพรุ่งนี้นะคะ ช่วงเที่ยง 15 นะคะ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ และเลือกกำหนดเวลาค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ story ที่เรากำหนดเวลาไว้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็รอมาดูว่าเขาจะโพสต์ให้เราเลยนะคะ เราก็สามารถทำแบบนี้ตั้งเวลาไว้ล่วงหน้าได้เลยนะคะ ลองนำไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ